ปลูกฝังลูกครับปลูกฝังลูก ให้เห็นความลำบากในการในการทำงานบ้านนิสรีนโตขึ้นหนูจะช่วยมะ ช่วยอาบีซักผ้าไหม
ฮะ
ช่วยไหมครับ
ช่วย
เอออย่าไปฟังเป็นไงครับ ชอบไหม เป็นผู้หญิงนะ ต้องรักในงานบ้าน เด็กรุ่นใหม่ต้องทำงานบ้านได้ทุกอย่าง เข้าใจไหมครับนิสรีนเข้าใจไหม
เข้าใจ
เป็นลูกสาวคนเดียวในบ้านด้วยความหวังของบ้าน
อะไรอ่ะ
wongyim เลยเนี่ย นะเป็นคนดูดูดูมีสอนดูมีสอนนี่อ่า
ให้ให้ให้ผงซักฟอกออก
นะเอาทำให้ผงซักฟอกออกเข้าใจไหมนิสรีนครับ โตขึ้นจะขยันแบบนี้ไหมเนี่ย
จะเอาวะ
นี่นี่
อ่ะ
ถ้าขยันอย่างนี้นะอาบีไม่ต้องเหนื่อยหาเจ้าหาอะไรให้ หาอะไรหาเจ้าบ่าวให้หนู
แหมยังไม่ต้องพูดถึงขนาดนั้นหรอก
นะ
เราต้องซักน้ำเปล่าสามน้ำนะรู้เปล่า เพราะว่าไม่รู้ว่ามันมีนายิสหรือเปล่า นายิสคืออะไร
นายยิป
คือ
สกปรก
ได้แก่
ได้แก่
อา
สุรา
โลหิต
ร้อยเห็ด
โลหิตนี่แปลว่าอะไร เลือด
เลือด
โลหิตอาเจียน
รถฉีดยาเจียน
ปัสสาวะ
ปัสสาวะ
อุจจาระ
อุจจาระ
สุนัข
สุนัข
สุกร
สุกร
เป็นต้น
เบตัน
แหละนี่คือนายิสเราไม่รู้ว่ามีอะไรเข้ามาปะปนหรือเปล่าเราต้องซักสามน้ำนะเข้าใจไหมคะ
อ่ะแทนหนูด้วยดิ เอาก็
ไป
เข้าใจไหมคะซีนเข้าใจไหมคะ
สบู่มา อาจารย์ค่ะ
เอาแล้ว.